สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสมาชิกอาจารย์เช้า Channel ทุกท่านนะครับเรายังอยู่กับช่วงเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกนะครับช่วงนี้อาจารย์เช้า Channel ได้รวบรวมและก็เรียบเรียง สิ่งที่เรียกว่าสามแดนโลกธาตุเนี่ยนะครับเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ฟังและก็สมาชิกเพื่อนๆทั้งหลายได้รับทราบ ว่าสามแดนโลกธาตุเนี่ยมีอะไรบ้าง และเรายังอยู่ กับโลกธาตุ ที่ชื่อว่าโลกธาตุเบื้องต่ำนะครับ นั่นก็คือ นรกนะครับ ซึ่งเบื้องต่ำเนี่ย ถ้าว่าไปแล้วหนึ่งก็คือเหมือนกับต่ำจริงๆนะครับสองต่ำโดยภพภูมิ นะครับ นะสามก็คือต่ำด้วยกรรมที่กระทำนะครับเพราะฉะนั้นเรายังอยู่ในโลกเบื้องต่ำ มีนรก มีเปรตอสุรกายและก็ สัตว์เดรัจฉาน นะครับซึ่งตอนนี้เราผ่านนรกมาแล้ว นรกเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดขุม ส่วนต่อไปเนี่ยเราก็จะไปดูเปรตครับโลกของเปรตเป็นอย่างไร เราจะไปดู นะฮะเพราะว่า เปรตเนี่ยจริงๆแล้ว โลกของเขาเนี่ยอยู่เบื้องต่ำหรืออยู่อีกมิติหนึ่งในภพภูมิเหล่านี้ ก็ต้องคอยดูกันนะครับว่า เปรตจะเป็นอย่างไรโลกของเปรตเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เปรติวิสยภูมิ หรือโลกของเปรตเนี่ยนะครับเป็นโลกที่อยู่ของสัตว์ที่ห่างไกลจากความสุขมีมหิทธิกเปรตเป็นเจ้า ปกครองก็คือมีราชาชื่อว่ามหิทธิกเปรตนะครับ เขาก็เป็นเมืองของเขาเหมือนกันนะเปรตเนี่ยนะครับ แล้วก็อยู่ในลักษณะที่ห่างไกลจากความสุขก็คือไม่มีความสุขครับเปรตเนี่ยนะฮะ ดูแลอายุไม่แน่นอนแล้วแต่กรรมที่เปรตนั้นทำไปนะครับถ้าหากว่าถามว่าเปรตเนี่ยจะไปต้องไปเสวยหรือว่าไปเป็นเปรตนานไหมเนี่ยอันนี้ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับกรรมนะครับเปรตเนี่ยถ้าโดยรวบรวมแล้วตามหลักฐานคัมภีร์ทั้งหลายที่ได้มีการกล่าวถึงบ้างพูดถึงบ้างเล่าเรื่องบ้างเนี่ยนะครับ มีอยู่สิบสองชนิดด้วยกันเปรตสิบสองชนิดนะครับซึ่งสิบสองชนิดนั้น ได้แก่เปรตเหล่านี้ครับ หนึ่ง วัตตาสเปรตพวกนี้เป็นพวกเปรตที่กินน้ำลายกินเสมหะกินอาเจียนของคนหรือว่า กินอาเจียนเป็นอาหาร นะครับ กินน้ำลายกินเสมหะกินอะไรของตัวเองของของเอ่อคือเรื่องเป็นโทษนะครับเป็นอาหาร อันนี้เปรตชนิดที่หนึ่งนะครับชนิดที่สองกุณปาละปาสะเปรตนะครับ กุณปาตนะหรือว่ากุณปาตนะครับเปรต พวกนี้เป็นพวกที่กินซากศพหรือว่าสัตว์เป็นอาหารนะครับ เปรตชนิดที่สาม คูถขาทกเปรตเปรตพวกนี้ กินอุจจาระเป็นอาหารอัคคิชารมุขเปรตนะครับ หรืออัคคิชาละมุขเปรตเปรตพวกนี้จะมีเปลวไฟลุกอยู่ในปากเสมอ เหมือนกับกินไฟนะครับแต่ กลับถูกไฟกินครับจึงจะมีความทุกข์ทรมานนะครับ เปรตชนิดที่ห้าสูจิมุขเปรต ก็เป็นพวกเปรตที่ปากเล็กนะฮะ มีปากเท่ารูเข็มนะเปรตพวกนี้นะครับมีปากเท่ารูเข็มฮะ แล้วก็ต้องกินอาหารเป็นนิดเลยเพราะว่ากินยากนะครับ เปรตชนิดที่หกครับ ตันหัตติกะเปรตเปรตพวกนี้เป็นพวกที่ถูกตัณหาเบียดเบียนให้หิวข้าวหิวน้ำอยู่เสมอเขาเรียกว่ากินไม่รู้จักอิ่มพวกนี้นะเป็นพวกที่ตายด้วยความโลภนะฮะ ตายด้วยความโลภโลภนำไปสู่ความฉ้อฉลทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงคอร์รัปชันทั้งหลายเนี่ยเจอเปรตชนิดนี้ครับ ชนิดที่เจ็ดครับสุนิชามกเปรตซึ่งมีลำตัว ดำเหมือนกับตอไม้ที่ถูกเผานะครับเปรตพวกนี้นะ ชนิดที่แปด สัตถังคเปรตมีเล็บมือเล็บเท้ายาวแล้วก็คม ยาวและคมเหมือนมีดเลยนะครับเปรตพวกนี้นะ มีดเอาไว้ทำไมครับตัดตัวเองนะฮะพวกนี้ตัดตัวเองกินตัวเองนะครับ ชนิดที่เก้าปัปพตังคเปรตเปรตพวกนี้จะมีรูปร่างสูงใหญ่เท่าภูเขาพวกนี้โยงเยงโยกเยกยืดหยาดยัวเยียนะครับเปรตชนิดที่เก้านะ ชนิดที่สิบครับ อัชชะคลังคเปรตมีรูปร่างเหมือนงูเหลือมพวกนี้ อืดอาดยืดหยาดเหมือนงูเหลือมนะครับ งูเหลือมใหญ่นะชนิดที่สิบเอ็ดครับเวมานิกเปรตต้องเสวยทุกข์ในเวลากลางวันแต่กลางคืนได้ไปเสวยสุขในวิมาน พวกนี้มีสุขมีทุกข์ครับเปรตนี่มีสุขมีทุกข์นะ ก็คือสุขอยู่ดีๆก็ต้องกลับไปเสวยทุกข์ทุกข์อยู่ดีๆก็ต้องมีสุขอะไรทำนองนี้พวกนี้เรียกว่าเวมานิกเปรตนะครับข้อสิบสองครับชนิดที่สิบสองนะฮะ มหิทธิกเปรตเปรตพวกนี้แปลกครับเป็นเปรตที่มีฤทธิ์มาก อยู่ที่เชิงเขาหิมาลัยในป่าวิชาวัตวีนะครับ วิชวัตวีป่านี้เป็นป่าของมหิทธิกเปรต และก็มหิทธิกเปรตนี่แหละครับ ที่เป็นราชาของเปรตทั้งปวง นั่นคือชนิดของเปรตนะครับมีกี่ชนิด แล้วก็มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับส่วนทำกรรมอะไรนั้นก็ คอยดูกันต่อไปนะครับ คราวนี้เรามาดูประเภทครับเมื่อกี้นี่เป็นชนิดชนิดกับประเภทนี่มันเหมือนกันไหมนะมันต่างกันไหมนะครับ คราวนี้มาดู ประเภทของเปรตครับ เปรตเนี่ยมีอยู่สี่ประเภทด้วยกัน ปรทัตตู ปัจชีวิกเปรต เปรตพวกนี้มีการเลี้ยงชีวิต อยู่โดยอาศัยอาหารจากผู้อื่น ว่าง่ายๆก็คือจากการที่ผู้อื่นอุทิศบุญอุทิศกุศล ไปให้นั่นเอง พวกนี้จะคอยรับ เรียกว่าปรทัตตูปชีวิกเปรตนะครับ นี่คือเปรตประเภทที่หนึ่งครับ ประเภทที่สอง เรียกว่า คูปะ ปิปาสิกเปรต คูปะปิปาสิกเปรตเนี่ย เป็นเปรตที่ถูกเบียดเบียนด้วยการหิวข้าวหิวน้ำเป็นประจำ เรียกว่าท้องร้องเป็นประจำนะครับ ได้รับความทุกข์ทรมานนี่เปรตประเภทที่สองครับ ประเภทที่สามนิชามตันหิกเปรตเปรตประเภทนี้จะถูกไฟเผาให้เล่าร้อนอยู่เสมอๆนะครับ เรียกว่า เปรตเผาไฟ ประเภทที่สี่กาลกันจิกเปรต อันนี้เป็นชื่อของอสุรกายที่กลายเป็นเปรตหรือว่าที่เปรต เป็นอสุรกายนะครับ พวกนี้จะมีร่างกายสูงเนี่ยสามขาวุธนะก็สูงมากพวกนี้พวกมือยาวเท้ายาวที่เราเอามาวาดรูปกันได้เห็นหรือว่าเอามาสร้างให้เห็นในดงเปรตทั้งหลายเนี่ยนะครับซึ่งพวกนี้จะมีเลือดมีเนื้อน้อยไม่มีแรงมีสีสันคล้ายๆใบไม้แห้ง ตาถลนออกมาเหมือนกับตาปูและก็มีปากทะรูเข็มตั้งอยู่กลางศีรษะด้วยนะครับ นี่คือเปรตสี่ประเภทครับ ดูแล้วพอจะนึกออกไหมฮะว่าดูแล้วเนี่ยรูปร่างสันฐานของเปรตพวกนี้ ดูแล้วช่างพิกลเหมือนสัตว์ประหลาดนะครับแล้วก็เปรตพวกนี้เนี่ยมีอยู่ หลายชนิดนะครับที่พวกเราเห็นในบางครั้งบางคราว เห็นหน้าวัด เห็นหลังวัดเห็นในป่าช้าเห็นในภาพยนตร์ หรือเห็นแม้กระทั่งในป่าระวังนะครับ เอาละครับไหนๆก็ พูดเรื่องเปรตแล้วก็เราไปตะลุย ดงเปรตกันแล้ววันนี้นะครับ เปรตจำพวกอีกจำพวกหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีอีกหลายจำพวกด้วยกันนะครับเราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีจำพวกหนึ่งเรียกว่ามังสเปสิกเปรต เปรตพวกนี้มีเนื้อเป็นชิ้นเป็นชิ้นไม่มีกระดูกนะครับนี่เรียกนี่ก็เปรตนะพวกนี้มีแต่เนื้อไม่มีกระดูกนะครับ อีกประเภทหนึ่งเรียกว่ากุมพันเปรตซึ่งมีอันดะ ซึ่งมีอันดะหรือว่าลูกอันดะเนี่ยใหญ่โตมากนะครับพวกนี้เดินลำบากนะทำอะไรก็ลำบากเพราะว่าลูกอัณฑะใหญ่มากนะครับ อีกพวกหนึ่งก็คือนิชวิตกะเปรต นิชวิตกนั่นเองนะครับเปรตพวกนี้ เป็นเปรตผู้หญิงนะครับไม่มีเนื้อหนัง นะฮะ ไม่มีเนื้อหนังแล้วเป็นเปรตได้ยังไง ไม่ใช่ไม่มีเนื้อหนังครับเปรตพวกนี้มีเนื้อแต่ไม่มีหนัง นะครับเรียกว่า นิชวิตกเปรตนะครับมีเปรตอีกพวกหนึ่งครับทุกคันทเปรตเป็นเปรตที่มีกลิ่นเน่าเหม็นอยู่ตลอดเวลานะครับอีกพวกหนึ่งเรียกว่าอาศีสเปรตคือเปรตที่ไม่มีศีรษะพวกนี้เขาเรียกว่า เปรตหัวขาดนะครับไม่ใช่ผีหัวขาดนะเปรตหัวขาดนะครับ อีกประเภทหนึ่งเรียกว่าภิกขุเปรตมีรูปร่างสันฐานเหมือนพระนะครับอีกพวกหนึ่งเรียกว่าสามเณรเปรตซึ่งมีรูปร่างสันฐานเหมือนกับสามเณรเหมือนกับสามเณรนะครับนี่คือจำพวกเปรตนะครับไหนๆตะลุยดงเปรตมาแล้วโอ้เปรตนี่ก็มีเยอะเหลือเกินนะครับ อ่ะเมื่อเราตะลุยแล้วเราก็มีคำถามว่า ทำกรรมอะไรจึงต้องไปเกิดเป็นเปรตทั้งหลายแหล่พวกนี้นะครับ กรรมที่ทำให้ไปเกิดเป็นเปรตนะครับ ก็คือการประพฤติอกุศลกรรมบทสิบนะฮะอกุศลกรรมบทสิบก็ต้องไปดูกันอีกทีนะครับจะไม่กล่าวในรายละเอียดที่นี่นะครับเมื่อขาดใจตายไปเนี่ยถ้าหากประพฤติอกุศลกรรมบทสิบจริงๆเนี่ยนะครับละจากโลกมนุษย์ไป อกุศลกรรมบทที่ทำไปเนี่ยก็จะนำไปสู่นรกแล้วก็วินิจฉัยจากนรกก็ส่งไปที่เปรตนะครับโดยต้องไปเสวยทุกข์ โทษในนรกก่อนพอสิ้นกรรมพ้นจากนรกแล้วเนี่ยเศษบาปที่ยังมียังเหลืออยู่ก็ส่งไปเป็นเปรตในภายหลังนะครับเพราะฉะนั้นเปรตทุกตัวต้องผ่านนรกภูมิไปก่อนนะครับหรือถ้ามีอกุศลกรรมบทเนี่ยที่ทำเนี่ยด้วยเกิดจากโลภเนี่ย ก็จะนำมาให้เกิด เป็นคตินะครับที่บ่งบอกถึงโลกของเปรตเช่น เห็นหุบเขาถ้ำอันมืดมิดวังเวงแล้วก็ปลอดเปลี่ยวหรือเห็นแกลบหรือเห็นข้าว ลีบมากมายนะครับรู้สึกหิวโหยอยู่ตลอดเวลานะครับกระหายน้ำตลอดเวลาบางทีก็เห็นตนเนี่ยดื่มกินเลือดกินหนองพวกเนี้ยเป็นนิมิตเขาเรียกว่าคตินิมิตของเปรตนะครับ ก็คือ มีโอกาสที่จะไปเกิดเป็นเปรตนะท่านลองดูนะลองดูลองดูพิจารณาคนดูพิจารณาตัวเองดูนี่เขาเรียกว่านิมิตหรือคติที่จะทำให้คนคนนั้น ไปเกิดเป็นเปรตนะครับ อย่าลืมว่าเปรตทุกตัวจะต้องผ่านนรกภูมิก่อน เศษกรรมส่งไปให้เป็นเปรตนะครับหรือบางทีก็เห็นเป็นเปรตร่างกายผายผอมน่าเกลียดน่ากลัวเนื้อตัวสกปรกรุงรังนะครับ คตินิมิตที่จะทำให้เป็นเป็นเปรตเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลาแต่พวกที่โลภโมโทสันหรือว่าถูกขับด้วยโลภโกรธหลงจะมองไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ครับ กรรมมันจะบังตาเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นท่าน ที่ ไม่ได้มีอกุศลกรรมบทสิบ ไม่ได้ประกอบอกุศลกรรมบทสิบต้องไปดูอกุศลกรรมบทสิบกันอีกรอบนะครับว่าคืออะไรนะก็ลองไปเสิร์ชหาดูลองไปอ่านดูนะครับ อาจารย์เช้าชาแนลก็อาจจะนำเรื่องนี้มาทำเป็นคลิปให้รายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ ทั้งหมดที่ว่ามาวันนี้นะครับใช้เวลาพอสมควร พาท่านไปตะลุยดงเปรต โลกของเปรตวิสัยของเปรตและกรรมที่จะทำให้ไปเป็นเปรตนะครับก็คงพอทราบกันครับก็หวังว่าทุกท่านจะไม่บรรลุวัตถุประสงค์ไปเป็นพวกนี้กันนะครับพวกเรามีบุญกุศลกันอยู่แล้วที่ฟังอาจารย์เช้าชาแนลนี้รับรองครับปิดประตู อบายและก็ปิดประตูเปรตด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับ คลิปต่อไปจะพาไปตะลุยดงอสุรกาย อสุรกายเนี่ยคืออะไรมีอะไรบ้างติดตามกันต่อไปนะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ขอบพระคุณทุกท่านที่กดมาเป็นเพื่อนเป็นมิตรสหายกันแล้วขอให้มีบุญมีกุศลเพิ่มขึ้นไม่ไปนรกไม่ไปเปรตและไม่ไป ในที่ต่ำทั้งปวงนะครับสวัสดีครับ